มา
สวัสดีนะ ลุงป่า สิบนิ้วหัวตา มาทันผู้จบจอ ประกาศน้ำโลกแม่กู อิงฟ้าน้องเป็นซื่อน้องแฟนเหนือใต้ แม่อย่าลืม ปิติแสนแฟนปราบปลื้ม เป็นแฟนโต งกำลังใจ พ่อแม่นไผ่เด้อแฟน แป้งโกนางให้จำไว้ จะไงมาถึงกรรม น้ำมาก่อนเคยลืมแก ผู้ซื้อนาลาเด ดีใจแสนแคลสนิม แรงใจเธอ แม่ส่งมา ประทวน
เสียงปรบมือสังการคุณเธอทั้งสามคนครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะ อยากจะบอกว่าพี่แม่ขาแต่ตอนนี้นางเอกหลังเวทีมีคนหัวลุก
ครับ ครับ
เพราะว่าทั้งสามคนทำออกมาได้ดีมาก
ครับ
จะบอกว่าไม่มีประสบการณ์ไม่จริงเลยฟังแล้วเมื่อกี้นี่
ทุกคนไม่ธรรมดาครับแฟนๆครับอยากบอก
แมนค่ะ
เอฟ ซี หมอลำและแฟนๆนางงามทุกท่านว่าสามสาวเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการร้องนะครับสำเนียงการลำนะครับที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสามสิบนะครับที่จะถึงนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะครองใจนะครับตำแหน่งมิสแกรนด์หมอลำไลซิ่งสตาร์ของระเบียบวาทะศิลป์ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
ค่ะ